โอเคฮัลโหลสวัสดีผู้ชมทุกท่านนะฮะจะได้เข้าสู่เกม Empire Clash นะครับผมใน Roblox นั่นเองเนาะน่าเสียดายที่เขาลบอวตารแบบกล่องในตัวของเราออกไปนะฮะแต่จะใช้อวตารของเรากันนี้แทน ก็สามารถ customize character ได้นะฮะปุ่มนี้ ซึ่งก็เข้าไปแต่งตัวโดยการใช้ เสกของการชนะนะฮะก็คือพวกมงกุฎเนี่ยก็คือชนะกับรอบไปกี่รอบ บางรอบก็จะสุ่มให้4มงกุฎ3มงกุฎ5มงกุฎอะไรแบบนี้เป็นต้น ผมไม่ได้ชนะ 25 ครั้งนะว่าผม ชนะแค่ประมาณสัก 7-8 ครั้งได้แค่นั้นเองเนาะผมก็ไม่อาจจะได้ซื้ออะไรก็เลยเข้าเกมกันได้ดีกว่านะครับผมจะเลือกทีมรอบนี้เป็นทีมสีอะไรดีไม่แน่ใจ แต่ผมก็จะดูจากที่เขามี Territory ก่อนนะครับผม Territory ก็คือเขตแดนนั่นเองนะครับผมทางภาษาไทยเนาะผมก็เลยแบบประมาณจะใช้ main หลักของเกมในการที่ว่าพระราชาคนนั้นเนี่ยเป็นคนพัฒนาหมู่บ้านบ้านเมืองหลังนั้นเนี่ยเขาจะใช้ ให้โฟกัสกับ Economy หรือ Defense หรือ Fight แล้วแต่เขานะครับผม Economy อีกคำหนึ่งก็ประมาณว่าพวกเศรษฐกิจจนกว่าจะพวกคนจะมีตังค์จนกว่าผู้คน จะมีปืนอาวุธครบมือพร้อม จนกว่าทุกชาวนาทุกคนจะมีตังค่าใช้จ่ายสามารถป้องกันตัวเองได้หรือเขาจะเปิดมาก็บวกเลยแล้วแต่เขาหรือเขาจะอาจจะแบบเรียนกับป้องกัน ซึ่งคำว่า defense กับ economy เนี่ยแม่งคืออันเดียวกันนั่นเอง เพราะว่าถ้า เศรษฐกิจหมู่บ้านดีปุ๊บเราก็จะมีการคุ้มกันที่แน่นหนานั่นเองนะครับสำหรับตัวเกมนี้นะครับเป็นผู้พังทำเพลงมีเวลาอัดเพียงแค่ 11 นาทีเท่านั้นไปผมเลือกทีมสี เอาทีมสีที่ตัวเองชอบอันนี้แพ้ไปแล้วอดเข้าไปได้นะฮะเลือกสีแดงหรือสีเขียว ผมเลือกสี เขียวว่ากันนะครับ ผมอยู่ Overseer นะครับ เพราะว่าผมก็จะเลือกคลาสได้ทั้งหมดตั้งหลายคลาสด้วยกัน โอ้โห ให้เล่นมากมายเดียวเชียว มีตั้งแต่คลาสPeasant ก็คือชาวนา คลาส Civilian หรือขุนนาง คลาส Hunter หรือนักล่าสัตว์ค่อนข้างหายากยากนะ แล้วก็คลาส Blacksmith ที่โดนเป่าหูบ้างที่สุดที่ว่าให้ทำนู่นทำนี่ คลาส Janitor ไม่ต้องนึกอะไรมากครับ ภารโรงเก็บกวาดตรงนี้นั่น เก็บกวาดศพนั่นแหละประเด็น คลาสหมอตัวนี้สำคัญมากครับผมฮิวผู้คนเนาะ ตุมผมก็ชอบอยู่เขาเป็น Plague Doctor นั่นเอง Footman เราทหาร ดาบทางเดินเท้าก็จะได้ Extra Damage Combat นะฮะ ก็จะมีบอกข้างล่างอยู่ 10%อันนี้ 20%ส่วน Engineer นี่ของดีตั้ง 50%แต่เฉพาะแค่ทำ damage กับประตูโดยใช้ขวานของตัวเองเท่านั้นนะ Engineer ค่อนข้างจะดี Jester ไม่ต้องได้คิดได้มากตัวตลกไม่มีอะไรหรอกเป็นแค่ไว้ปั่นประสาทเขาแค่นั้นเอง โจรหรือ spy ตัวเนี้ยถ้าใครเล่นเป็นถือว่าเทพมากๆเลยแต่ผมเล่นไม่เป็นผมขอข้ามไปแล้วกันเนาะ Warden ตัวนี้ฮะไม่มีอะไรมากเป็นแค่เอาไว้แบบประมาณขึ้นค่าชาร์จ มีอำนาจจับกุมได้เป็นคนที่ สามารถยื่นมือเข้าไปช่วยกับตัวประกันฝั่งที่เป็นฝั่งทั้งเขาทั้งฝั่งเราและฝั่งศัตรูแบบยื่นมาว่าถ้าแกจะออกจากคุกแกต้องจ่ายมา300เหรียญนะอะไรแบบนั้นเป็นต้นนะครับแล้วก็คลาสท้าย General Damage ก็ 10% ก็ไม่ได้เยอะมากแต่ ก็ถือว่าเป็น top class แล้วก็ผู้นำเฉยๆแค่นั้นเองนะครับโอเคซึ่งผมจะเล่นคลาสวันนี้เป็น Maybe Sam เพราะทุกคนเลือกเป็นได้มันเป็นฟรีมันต้องทำนู่นนี่นั่นผมจะเป็นคลาสตั้งแต่ Civilian แล้วก็ Janitor ซึ่ง ผมเป็น Janitor ดีกว่า Janitor จะเป็นภารโรงไว้เก็บศพพวกนี้ไว้ก็ตามแต่นะฮะแม่งพูดพร่ำทำเพลงเกินไป2นาทีอะไม่ได้เล่นสักทีวันนี้นะครับเปิดมาคลาส Janitor ก็จะเป็น คลาส ภารโรงมีหน้าที่เก็บกวาดสาพัดสาเพผมอาจจะปรับกราฟิกต่ำกว่านี้มาครับหลังเห็นผู้คนเกลื่อนกลาดพวกนี้นะครับปกติมันจะอู้ไปก็หายไปใช่ไหมแต่ว่า เราจะทำให้พวกเขาหายไปได้โดยการนี่ครับผมมีรถเข็นเป็นวากอนเข็นศพขึ้น เข็นศพขึ้น แล้วก็เข้ายัดเข้าไป ไว้ในนี้เพราะมันเป็นสุสานแล้วได้ตังมา63 บาทค่อนข้างจะมีภาษีค่อนข้างจะใช้ได้ ไม่แย่ขนาดนั้นนะฮะนึกว่าภาษีจะห่วยแตกแล้วอีก มาครับมาเก็บศพต่อไปวิธีหาเงินคือถ้ามี100ก็เป็นคลาส Janitor ยังไงก็ร่ำรวยครับไม่จำเป็นต้อง ทำนาทำสวนต่อก็ได้แต่ถ้าคือ เรียกว่าในเกมนี้ทุกอาชีพสำคัญหมดอะ ทุกอาชีพสำคัญหมดครับชาวนาเขาก็ต้องแบบทำไร่ทำสวนอะไรพวกนี้ให้ คือถ้าสมมุติว่าร้านอาหารเนี่ยมี ข้าวหรือว่ามีข้าวโพด ขนมปังไม่พอ ก็คือมันจะเป็นส่วนน้อยที่จะคนในคลาสอื่นที่ไปเกี่ยวข้าวเกี่ยวนากันยกเว้นชาวนานะฮะชาวนาก็จะ ขายได้ทั้งหวีดด้วยส่วนคลาสนี้ก็ไม่มีครับผมเก็บกวาดศพอย่างเดียวเลยใครตายเก็บใส่สุสานใครตายเก็บใส่สุสานนะฮะ เท่านี้จริงๆเนาะสำหรับคลาส Janitor แต่ว่าเป็นคลาสอีกคลาสหนึ่งที่ฟาร์มตังได้ชั้นดีเลยทีเดียวถือว่าดีมากๆแล้วสิ่งที่เห็นเมื่อสักครู่นี้ก็คือใครตายมันจะมีถุงเงิน drop อยู่มันเป็นถุงของถ้าสมมติว่าเราตายนะฮะเราจะเสียของพวกนี้ไปครึ่งหนึ่งสมมติว่าผมตายเนี่ยผมมีฐาน4ใช่ไหมผมจะหายไป2คือทุกอย่างหายไปครึ่งหมดเลยหาย2หาย7หาย1อะไรแบบนั้นเป็นต้นนะฮะก็จะหายไปครึ่งหนึ่งหมดเลย แต่ตอนนี้ก็สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ Red Cliff Republic หรือฝั่งผาแดง Republic นะฮะกำลังจะชนะเพราะเขามีขอบเขตทั้งหมด10แล้วเราใช้เวลาอีก10นาทีในการจบเกมคือเราต้องขัดขวางเขาได้อยู่นะครับแต่ว่าเราสามารถไปขัดขวางเขาได้อยู่นะในการไปยึดจุดซึ่งผมเป็นพันธมิตรกับสีแดงหรือไม่ไม่ได้เป็นและเป็นศัตรูด้วยผมอยากได้ปืนสวัสดีครับผู้พี่ผมมาซื้อปืนหน่อย Hunting Rifle มาครับ Hunting Rifle ขอสักทีเถอะหน้าขอสักทีโอเคครับมา เราจะไปยึดจุดกันเพื่อไม่ให้สีแดงเป็นฝ่ายชนะโอ้ยสะพานตั้งเชียวซึ่งไอ้พวกของสะพานพวกนี้นะฮะสามารถอัปเกรดได้ แต่คือมันต้องให้ คนทั้งเมืองช่วยไม่ใช่แค่คนคนเดียวทำนะฮะเพราะมันก็หาพวกไม้ได้แบบประมาณสร้างขนาดนี้ค่อนข้างจะยากสวัสดีครับมาเก็บศพครับมาเก็บศพโอ้ไม่นะสีแดงมาครับตัวใครตัวมันนะครับผมเข็นศพเข้าป่าเข้าโขผมไม่เกี่ยว <laughs> ดูนี่สิ 55% ใช้ CPU ไปตั้ง70 กว่าๆยังแหลกครับโอ้ยคุณพระตายหาแล้วไปเด
Our outpost is under attack.
ตอนนี้คือโดนยึดหมดแล้วมีเวลาเพียงแค่5นาทีถ้วนเท่านั้นผมสามารถไปยึด Citadel ได้ผมยึด Citadel ได้นะฮะเพราะผมมีแผนการอย่างหนึ่ง อ่ะทุกคนดูพร้อมกันนะครับ อ่ะผมอยู่จุดนี้ใช่ไหมครับถ้าผมเดินเลาะไปตรงนี้แล้วผมอยู่ตรงนี้ปุ๊บ คือ Citadel ครับมันจะมีรูอยู่ข้างล่างนี้ผมสามารถว่ายน้ำข้ามเดินข้ามน้ำไปนิดหน่อยแล้วก็ปีนรูขึ้นมาเพื่อปีน Citadel ได้เพราะ Citadel มันปี bug ที่ ไม่ว่าจะแก้กี่ท่ากี่หนกี่ครั้งกี่คราแล้วก็ยังขึ้นได้อยู่ดี ซึ่งจะใช้เวลายึดเสาทั้งหมด1นาทีครึ่งถ้าผมไปทันผมก็สามารถอาจจะแก้เกมได้คือตอนนี้ Red Cliff หรือผาแดงเนี่ยยึดจุดไปแล้ว13จุดคือมันจะชนะประมาณสัก พื้นที่เขตแดนยึดขั้นต่ำประมาณ10จุดนะฮะไม่ว่าจะเกมนานสักแค่ไหนถ้ายึดปุ๊บก็อีก10นาทีสุดท้ายถ้าสมมติว่าไม่โดนตัดออกจนเหลือแค่ยึดแค่9/10ก็ไม่ชนะเวลาก็จะรีอีกครั้งหนึ่งแต่ผมสามารถเป็นเจ้าของพื้นที่ได้อยู่นะถ้าสมมติมันรีรอบใหม่ผมอาจจะเป็นเจ้าของที่ให้ดูมันน่าจะเพิ่ม5นาที5บาทมั้ง5นาที5บาท10นาที5บาทหรือไม่ก็1นาที5บาทหรือ1นาทีต่อ1บาทอาจจะเป็นแบบนั้นถ้ารอสักประมาณ60นาทีประมาณนัก1ชั่วโมงกว่าก็ได้ประมาณ60บาทก่อนนะครับเป็นเจ้าของที่ตามร้านที่ผมเข้าไปซื้อปืนเมื่อก่อนหน้านี้มันจะมีทั้งร้านขายปืนขายอุปกรณ์ขายดาบ แล้วก็ร้าน tavern ก็คือร้านอาหารผมพิมพ์คำว่า tavern แล้ว คือบอกมันเซ็นเซอร์แต่ว่าไม่รู้ว่าทำไม ฮะโอเค2นาทีสุดท้ายจะ หวังว่าจะ
We claimed a territory.
สามารถเปลี่ยนแปลงเกมไปได้บ้างนะครับภายใน2นาทีนี้หวังว่าอย่างนั้นตอนนี้สีแดงเหลือ12จุดเหลือเพียงแค่ตัดไปอีก3จุด ถ้าทัน ก็ดีถ้าไม่ทันก็เศร้าผมก็อาจจะอยู่ทีมขาวทีมเขียวต่อ โอเค <coughs> กลับมากันต่อนะฮะตอนนี้ 6:30 นแล้วจะ 7 โมงอยู่ละเนาะโอเคเมื่อสักครู่นี้คือ พื้นที่ผมเต็ม นะครับเลยมานั่งอัดใหม่อีกรอบหนึ่งซึ่งจบมาไปแล้วไม่น่าทันนะฮะโอเคต่อจากนี้นะฮะคือถ้าสมมติมีคลาสสูงขึ้นตั้งแต่ ลงมากว่าขึ้นไปกว่าชาวนานะฮะก็คือ civilian เป็นขุนนาง ซึ่งผมเป็นภารโรงก็สามารถเป็นเจ้าของที่ได้นั่นเอง ผมจะเป็นเจ้าของร้านดาบนะฮะถึงจะไม่มีใครทำงานให้ก็ตามแต่ นะครับผมซึ่ง มันจะได้น่าจะได้นาทีละ1บาทมาฮะเดี๋ยวผมขอเปิดจับเวลาก่อนละกัน ลองดูนะครับ ลองดูที่6:35 30 วิถ้าสมมุติว่ามันนาทีละ1บาท ก็ถือว่าโอเค เนาะโอเคโดยที่ เจ้าตัวเนี้ยก็เป็นตัวทำตังชั้นดีอีกอันหนึ่งที่เราไม่ต้องไปหาตังค์เองก็ได้นะแต่มันคงจะน่าเบื่อใช่ไหมฮะถ้าอยู่กับที่แล้วหาตังค์อย่างเดียวเด็กเกมนี้ก็เคยผู้คนเคยเลือกที่จะสมบทบาทเป็น roleplay กันนะฮะประมาณว่าเป็นคนที่มียศต่ำกว่าคนที่ยศสูงกว่านะฮะอย่างเช่นเอาเป็นคนที่ธรรมดาเราไม่ได้อยู่ขั้นยศราชานะฮะเอาราชาพูดกับ ราชาว่า ท่านครับ ซึ่งภาษาไทยก็มีคนน้อยมากที่จะเล่น มันก็เลยพิมพ์ภาษาอังกฤษกับภาษาอังกฤษจะมีหลายคำมาตั้งแต่Your Highness My Majesty Your Witness หรือ My Witness หรืออะไรสักอย่างนะครับ หรือไม่ก็ My Highness แต่ส่วนใหญ่ก็จะเป็น Your Highness ประมาณนั้นก็พิมพ์ค่อนข้างจะบ่อยเนาะก็ My Majesty ค่อนข้างจะพิมพ์บ่อยเหมือนกันนะครับสักสองคำนี้ว่าประมาณว่านายท่านครับทูลกระหม่อมครับนายท่านครับอะไรแบบนั้น ท่านครับฝ่าองค์พระบาทครับอะไรแบบนั้นเป็นต้นเนาะโอ้ใช่โอ้ไม่ใช่นาทีละบาทนะนาทีละ5บาท ซึ่ง 10 นาทีก็ได้เอา50กว่าบาทถือว่าดีกันทีเดียวนะฮะสับ เป็นเจ้าของที่ก็ดี เนาะซึ่งถ้าสมมติเป็นชาวนาเนี่ยก็ต้องทำได้ตังค์ได้ถึง100แล้วก็แต่บางที่เนี่ยมันจะมีงบประมาณขายของค่อนข้างจะหลายอย่างนะครับผมสมมติว่า มัน starter อยู่ที่ 20 ซึ่งถ้าสมมติว่าของในร้านไหนเนี่ยไม่มีครบ 20 ของนั้นค่อนข้างจะมีราคาแพงเป็นพิเศษอย่างเช่นไม้เนี่ยปกติมันจะแทะท่อนละ2บาท ตอนนี้มันมี 16 นะฮะ ตอนนี้ผมมีไม้เท่าไหร่ ผมมีไม้ไม่มี ผมมีถ่านไหม มีถ่าน 11 ก้อน ผมมีถ่านอยู่ 4 ก้อน ถ้าผมขายไป ขายสิ ขายสิลูก ขายไป 4 นะฮะ ก็ได้มาตั้ง100ซึ่งไอ้พวกของที่ไม่ถึงสต็อกไม่ถึง 20 เนี่ย มันค่อนข้างจะราคาสูงนะฮะ บางคนบางส่วนก็เลยขายไปช่วยๆไปนะฮะ ได้ตังค์มาไม่เป็นไร บางคนก็เก็งกำไรอย่างเช่นผมเป็นต้นเนี้ย อยากได้มันเก็งกำไรจังเลย ถ้าเล่นกับเพื่อนเนี่ยผมขายให้ไม่มีปัญหา แต่ถ้าเล่นกับคนอื่นขอเก็งกำไรหน่อยละกันนะครับ เอาว่า ผมมีแร่เหล็กอยู่1อันท้วนผมขายนี่แล้วกันนะ40 บาทค่อนข้างจะแพง ซึ่ง แต่โซนในการหาของเนี่ยอย่างเช่นพวกแร่เนี่ยจะแพงใช่ไหมครับ จะแพงกว่าทุกๆอย่างเลยทั้งแพงกว่าไม้แพงกว่า
We claimed a territory.
อื่นๆด้วย ซึ่งมันอยู่แถวๆนี้ครับ มันอยู่ที่ จะไว้นะฮะจะไว้นะฮะ mining camp แคมป์เหมืองนะฮะ mountain estate อันนี้ estate ผมไม่รู้แต่ที่ว่าพื้นที่ภูเขาปะหรือที่ดินภูเขาเอย estate ผมจำได้ estate อาจจะเป็นที่ดินภูเขาอะไม่รู้เอย estate ผมจำไม่ได้มันเกี่ยวกับบ้านเนี่ยผมลืมมาขอโทษด้วยนะครับ โซนภูเขาก็2โซนสุดท้ายที่มีของที่ดีที่สุด เหมือนกันทั้ง3จุดนะฮะ Mountain Estate Mining Camp และ Arena Arena จะมีเหมืองซึ่งส่วนใหญ่คนจะไปสังเกตกันน้อยมากซึ่งถ้าไปเนี่ยส่วนใหญ่ก็ทางเข้าจะอยู่แถวอันหลังนะครับอยู่ด้านหลังเนาะโอเค อ่ะมีเพียงเท่านี้นะฮะสำหรับบอกโซนกันไปโซนต้นไม้ก็ตัดตามแล้วนอนตามสบายใจส่วนข้าวก็ตัด ที่ฟาร์มที่ผมเคยเดินให้ดูไปในแมตช์ที่แล้วนั่นเองนะฮะหาของมาขายแต่ละอย่าง เนาะเก่งกันไปกันว่าไปซึ่งผมเป็นภารโรงผมก็ไม่เนี้ยที่เก็บกวาดศพเพื่อเอาไปใส่ในสุสานปุ๊บได้ตังค์33 บาทรวยร่ำรวยเงินทองเลยจะมีตังค์60,000คิดดูว่ากัน นะเล่นผ่านมาสัก 3-4 นาทีก็ได้ไปแล้ว20 บาทนะฮะค่อนข้างก็เยอะก็อิ่มตัวเหมือนกัน แล้วปวดขาโคตรๆเลยโอ้ยตายหาขากูเนี่ยว่ามาตอนนี้เหมือน พระราชาก็จะโฟกัสกับ economy นะกับเศรษฐกิจก่อนก็เลยเป็นพันธมิตรกับทุกฝ่ายเลยซึ่งผมก็อยากไปยึดอยู่มีโซนที่ไม่ได้ยึดไหมมีแค่ arena ที่เดียวแต่ arena น่ะ มันเป็นประตู มันเป็นประตูปั๊บคือมันต้องตีให้มันแตกแล้วก็เข้าไปยึดมันใช้เวลานานซึ่งผมจะไปยึด Witch Tower หรือหอแม่มด หอพ่อมดกี่มดก็ไม่รู้แต่ให้มันเป็นไปเลยแล้วกันเนาะส่วนอันนี้ก็บอกไปเรียบร้อยแล้วนะฮะครบ24 นาที20 นาทีก็คือว่าจบคลิปไปแล้วกันนะฮะสำหรับหน้าที่ของภารโรงเนาะก็เป็นคลาสแรกที่ผมแนะนำเลยเพราะว่ามันใช้แค่100เดียวคือถ้าเป็นชาวนาเนี่ย ตัด wheat มาขายหรือตัดต้นไม้ไม่ สมมติว่า wheat มันยุ่งยากคือมันใช้กับข้าวคือเอาใช้ตังค์ซื้อก็ได้ไม่จำเป็นต้องไปตัด wheat ก็ได้เพราะยังไงก็มีคนตัด wheat อยู่แล้ว wheat มันยุ่งยากเอาไปตัดต้นไม้ดีกว่าตัดปุ๊บขายตัดปุ๊บขายกินกำไรอย่างที่ผมว่าเมื่อกี้นะฮะมันก็ขายค่อนข้างได้เก็งกำไรส่วน พวก wheat หรือขนมปังพวกนี้มันขายได้อยู่ทุนเดิมๆเพราะว่า คือ wheat มันหาง่ายมากๆถ้าสมมติ wheat หมดสต็อกคนก็จะไปทำนากันหรือไม่ก็จะมี role อื่นบางส่วนที่จะบอกว่า peasant หรือว่าชาวนาเนี่ย ช่วย ไปเกี่ยวข้าวแล้วมาขายทำขนมปังแล้วมาขายได้ไหมคือร้านทั้งหมด มันก็จะมีคนมาเติมสต็อกตลอดนะมันเกิดจะเป็นของที่ไม่ค่อยขาดทุนเพราะว่า wheat เนี่ยอยู่หน้าบ้านเลยนั่นเองส่วนไม้เนี่ย <laughs> มันขี้เกียจครับประเด็นหลักเพราะว่ามันขึ้นอยู่กับ tier ของขวานด้วยถ้าสมมติว่าขวานกากาก็ได้แค่1 ถึง 2ถ้าขวานดีหน่อยก็ได้1 ถึง 2แต่ถ้าขวานกับดีมากๆก็ประมาณสัก2 ถึง 3ถ้าดีที่สุดเลยเนี่ยมันได้ประมาณสัก5หรือ6หรือ3หรือ1สุ่มๆตามประมาณนี้ ซึ่งมีอยู่4คลาสด้วยกันนะฮะ class สนิม tier iron ธรรมดาแรกเลยนะฮะก็ถือว่าดี แร่ steel ที่เป็นเหล็กที่ดีกว่า แต่มันแพงกว่าแล้วก็ทุนได้ดีกว่า ซึ่งผมมองว่า steel กับ iron ยังไม่ค่อยต่างกันเท่าไหร่และคลาสที่ดีที่สุดก็คือโกคือทองทองค่อนข้างจะหาง่าย และเป็นสิ่งที่แพงมากๆ ไม่ว่าจะมีมาก น้อยสักแค่ไหนคือว่าขายจนไม่รู้เก็งกำไรยังไงแล้ว ไม่ว่าขายสักเท่าไหร่ก็ได้แพงอยู่ดี เพราะว่าราคาปกติถ้าสมมติว่ามันยังไม่มีของสต็อกเนี่ยมันก็แท่งทองก้อนประมาณว่า150ค่อนข้างจะสูงมากๆและถ้ามันมีครบ50มันก็จะขายได้ก้อนละ25ถึง50เนี่ยมันก็แพงอยู่ดี ครับเนาะ โอเคผมจะไปยึดโซนนี้กัน มีมาแล้ว7นาทีปวดขาสุดๆไปเลยนะครับปวดขามากเลยโอเคยึดไปนะฮะ1นาทีครึ่งรอไปแล้วก็ไม่ต้องห่วงอย่างนึงนะฮะเกมนี้ไม่มี fall damage นะฮะฉะนั้นสบายใจได้นะฮะสำหรับใครสายโดดลุกๆนู่นนี่นั่น มันไม่มีคลาสไหนที่เดินเร็วสักคลาสเลยนะฮะเดินเหมือนกันหมดทุกคลาสเลยเพราะว่า มันขึ้นอยู่กับถนนที่เราเดิน ถนนดินธรรมดาดินแดงหญ้าทรายน้ำเนี้ย ซึ่งตามที่เห็นเมื่อคลิปเมื่อก่อนหน้านี้ ทรายเดินปกติไม่มีปัญหาเดินมาอยู่แล้วทรายมันลื่น แต่น้ำอ่ะ ช้าโคตรๆมันก็เลยมีโอกาสแบบที่คนจะไปเดินบนน้ำสักเท่าไหร่นอกจากคุณจะมีแผนอยู่ในหัวเหมือนที่ผมนึกไว้นั่นเองนะฮะถึงไปเดินที่น้ำกันเนาะคือไม่มีแผนก็ไม่มีเหตุผลที่ต้องไปเดินที่น้ำมันช้าชิบหายเลยและถ้ามันมีไรเฟิลหรือปืนที่ผมถืออยู่เนี่ยก็มีโอกาสโดนเป่าหัวโป้งจากระยะไกลเลยเพราะว่าหนีลงน้ำนั่นเองคิดว่าลงน้ำแล้วว่ายบุบๆได้คิดผิดนะครับแต่ว่าถ้าน้ำว่ายได้มันลึกไว้เหมือนปกติก็มีที่เดียวก็คือในถ้ำที่ผมบอกไปใน3จุดนี้คือ3จุดเนี้ย1 2 3มีน้ำหมดเลยครับทั้ง3จุดนี้ไม่มีปัญหาเลยว่ายได้ปกติ แต่ถ้าออกโซนแบบเนี่ยพวกเนี้ยแต่เมื่อไหร่เนี่ยตั้งแต่ที่มีน้ำขึ้นมาแบบโอ้แหลกทุกที่ครับเดินอืดเป็นเต่าเลย เกิด ซึ่งเสร็จยังครับเมาส์ได้อีกยาวเลยเนาะก็ มาบอกข้อมูลสั้นๆเกี่ยวกับการเป็นพระราชา ถ้าสมมติว่าช่วงไหนที่ผมได้เป็นพระราชาเนี่ยผมอาจจะมานำคลิปอีกทีแต่ผมเพื่อ ผมไม่ได้เป็นคลาสไม่ได้เป็นพระราชาก็เลยเป็นคลาสปกติก่อน Diplomacy ก็คือพวกแบบประมาณว่าเราทำสงครามกับใครไหมผม มันเคยเป็นศัพท์อะไรสักอย่างผมจำไม่ได้ Tax ภาษี 35%ผมไม่มีปัญหา Bail price คือค่าประกันตัวอันนี้เป็นเหมาะกับคลาส Warden นะครับ แล้วก็ Gate Permission ประตูที่อนุญาตให้ใครได้มั่ง ประตูร้านเราอ่ะประตูบ้านเราร้านเราบ้าง เนาะหรือว่าประตูเมืองก็นั่นเอง แล้วก็Wage reward wage ก็คือค่าแรงงานค่าแรงงานทั้งหลายก็มีตั้งแต่ ก็แต่พระราชาเขาจะให้นาทีละกี่บาทเนาะ Gold per minute GPM นะ Gold per minute ไม่ใช่ความเร็วรถนะครับผมใจเย็นๆเนาะไม่บงไม่บุญ Become here Become here อันนี้น่าจะ คล้ายกับ อันนี้ปะสสปะไม่พูดการสสหรืออะไรนะครับผมไม่ทันได้แปลเนาะมีเวลาน้อย Start Election ก็คือ เลือกตั้งแม่งเลย แบบเลือกใครอยากให้เป็นนายกเลือกคนนี้เสีย1,000 2,000 2,000โกหรือ200 Robux ซึ่งไม่คุ้ม200 Robux เอา2,000โกในเกมดีกว่า แล้วก็ approve ถ้าสมมุติว่าพระราชาคนนี้ดีจริงๆ ก็ให้ approve นะ ถ้ามันห่วยแตก disapprove ไป ซึ่งเราจะสามารถ ปฏิวัติขึ้นมาได้ตอนที่ ค่าความแบบประมาณ เชื่อถือของพระราชาเหลือ 50% ก็สามารถ เรียบร้อยเลย revolution ก็คือประท้วงปฏิวัติกัน แล้วก็คือพระราชาต้องตายเท่านั้นถึงจะเปลี่ยนพระราชากันได้แบบนั้นเป็นต้นนะฮะ ตอนนี้ก็ 11 นาทีแล้วก็ผมยึดได้หรือยัง ยึดได้แล้ว เอาเท่าไหร่ ครึ่งผมเคยเรียบร้อยนะฮะ ก็เคยประมาณนี้ ตัวเกมก็สั้นๆง่ายๆ มีแค่บอกแค่ว่าต้องยึดจุดให้ได้ 10 จุด หรืออาจจะไม่ยึดเป็นพันธมิตรทุกฝ่าย แล้วก็ทำให้เศรษฐกิจตัวเองดีก่อนแล้วค่อย war กันอีกทีแล้วแต่เลยนะครับผม โอเค นี่เป็นทั้งหมดของเกม Empire Clash นะครับผม เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เกมไว้ใต้ description นะสำหรับใครอยากสัมผัสประสบการณ์ roleplay gameplay แบบประมาณสร้าง เมืองหรือช่วยกันสร้าง หรือกับ ยุคสมัยนู้นก็ลองมาเล่นดูได้นะฮะ ผมจำได้ว่าชุดแต่ละชุดเนี่ยแต่ละโซนแต่ละกลุ่มเนี่ยมันจะมีชุดของตามประเทศด้วยผมไม่รู้จักประเทศ แต่สำหรับใครที่ศึกษาประวัติศาสตร์อะไรมาเยอะก็อาจจะรู้เป็นชุดของประเทศอะไรก็ลองมาเล่นดูกันได้นะฮะ โอเค หมดเวลาของผมแล้วผมจะจบกันคลิปนี้ฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยนะถ้าคิดว่าคลิปนี้เป็นไงสนุกกันเปล่านะอย่าลืมคอมเมนต์คุยกับผมมาได้เลยสำหรับใครอยากจะดูต่อนะก็กวนกวนนะครับผมฝากกดไลค์สัก6นะฮะ6หรือไม่ก็ถ้าอยากดูแบบคลาสอื่นมีคลาสอะไรบ้างหรือว่าความสามารถอะไรบ้างก็ลองคอมเมนต์ไว้ดูนะฮะเดี๋ยวผมจะหยิบมาเล่นอีกทีนะ สวัสดีขอตัวไปก่อนนะครับผม and as always we see you in the next video bye bye 6:46ก็ร้อนชิบหายก็เปิดหน้าต่าง